สวัสดีครับ ผมกบนะครับ หลายงวดครับ ที่ว่าผมไม่ได้ไปหาพ่อเฒ่าจารย์ครับ และก็ล่าสุดครับมื้อนี้ผมไปหาเรามา แล้วก็ได้ตัวเลขแล้วก็ได้ความฝันของเรามา ปกตินี่คือจะได้แบบ2อย่างครับ จะได้เลขต่องวดแล้วก็เลขความฝัน แต่ว่ามื้อนี้ครับ ได้แค่เลขความฝัน เราบอกแค่เลขความฝัน ผมก็เลยจะเล่าความฝันให้ฟัง ล่าสุดครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราบอกหลายๆคนก็คือเลข30งวดนี้ครับเราฝันเรียบร้อยแล้ว และก็ฝันต่องวดพร้อม ฝันว่าพ่อเฒ่าจารย์ได้อุ้มครับ ได้อุ้มซากศพ แต่ในความฝันก็คือไม่รู้ว่าเป็นซากศพสัตว์ หรือซากศพคนจ้ะนะ แต่เราได้อุ้มครับ กินนี่ไงงองเลย เพราะว่าในมือเราเนี่ยคือมันจะเป็นซากศพเน่าๆนะ เราก็เลยบ่มั่นใจว่าเป็นศพคนหรือศพสัตว์จ้ะนะในความฝัน รายละเอียดของความฝันของพ่อเฒ่าจารย์เราบอกว่า หลังจากที่เลขออกเสร็จคืนนั้นเลยครับ เราฝันว่ามีพระมาบอกเราให้เราไปซอยถางหญ้าอยู่บริเวณอยู่แถววัดนะครับ อยู่แถววัดอยู่แถวประมาณเมรุประมาณป่าช้านี่แหละคือมาหาเราอยู่บ้านแล้วก็บอกว่าให้มาซอยถางหญ้าหยังแน่สิประมาณว่ามันรกสินะครับ เราก็ตามพระรูปนั้นไปครับ ผมก็ถามเลยว่า แล้วพระรูปนั้นคือพ่อเฒ่าจารย์รู้จักไหมเพิ่นตอบว่าไม่รู้จักครับ แต่เรามาขอร้องก็เลยต้องไปซอยเรา เพราะว่าพระรูปนั้นก็คือแก่ครับมีอายุเติบหนึ่งล่ะ เล่ากับยางตามพาไปครับ จนถึงเมรุ แต่ว่าเมรุนั่นคือมันจะติดกับลักษณะเหมือนกับป่าช้าใช่ไหมครับ พระรูปนั่นก็คือจับจอบจับมีดก็คือถาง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 ครับ ถางได้ประมาณส่ำหนึ่งพ่อเฒ่าจารย์ก็เลยไปซอยครับ ไปซอยถางไปซอยถางไปซอยเก็บไปซอยกวดครับทำไปได้สักครู่ครับทำไปได้สักครู่ มันเหมือนกับเป็นหลุมเนาะเป็นหลุมโคลนครับ เป็นหลุมโคลนแบบขี้ตมนะเรายางไปแล้วมันบลุบลงสินะ ลึกลงไปประมาณครึ่งแข้งแล้วป่ะครึ่งแข้งหรือประมาณครึ่งหัวเข่าใช่ครับ มันบลุบลงเลยเรากะแค่บอกซื่อๆนะครับ แต่ว่ารถผมมันสั่นขาแล้วครับ มันตกลงไปอยู่ในขี้ตมครับ ในโคลนครับ ประมาณครึ่งหัวเข่าแล้วก็ทกขาขึ้นครับพอเราทกขาขึ้น มันเหมือนกับมีอย่างมาเกาะขาเราครับ ขนคิงลุกเลย คือเราทกขาขึ้น แล้วมันมีคล้ายๆว่าเหมือนกับเศษขี้เหงื่อนะครับ ติดขึ้นมากับขาของพ่อเฒ่าจารย์พ่อเฒ่าจารย์กับบ่ฮู้ครับ นึกว่าแต่เป็นเศษไม้เศษหยังนะครับเกาะขึ้นมา แต่ว่าเราทกขึ้นมา แล้วก็มันมีกลิ่นเนี่ยเหม็นแฮงครับกลิ่นเหม็นแฮงเราก็เลยแบบดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาจนหมดเลย สรุปว่าไม่ใช่ ซากไม้บ่แม่นซากหยังเลยครับบ่แม่นใบไม้เลยก็คือมันเป็นลักษณะเหมือนกับ คล้ายๆซากศพครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นศพคนหรือศพสัตว์ กินนี่เหม็นงงเลย หลังจากที่ว่าเราดึงขึ้นมาแล้ว พระรูปนั้นก็บอกว่า ให้พ่อเฒ่าจารย์ครับ อุ้มซากศพนะคือเอาไปไว้อยู่ที่ศาลา พ่อเฒ่าจารย์ครับแล้วก็อุ้มครับอุ้มซากศพนะครับคือไปไว้ที่ศาลา เพื่อที่จะ เฮ็ดพิธีใช่ไหมครับ หลังจากที่ว่าเราอุ้มแล้ว เราก็บอกว่าเราจำหยังบ่ได้เลยบัดนี้ ตื่น นะครับเราบอกว่าเราจำบ่ได้จำได้แค่นี้คือตื่น ตัวเลขทั้งหมดที่ว่าผมจะบอกไปนะครับเป็นตัวเลขของพ่อเฒ่าจารย์ตีนะครับ ซึ่งบ่เกี่ยวกับ เห็นในความฝันคือในความฝันคือไม่เห็นครับไม่เห็นตัวเลขแต่เป็นตัวเลขของพ่อเฒ่าจารย์ที่พ่อเฒ่าจารย์จะตีจากความฝันครับ มีอยู่2หางครับที่ว่าพ่อเฒ่าจารย์ตีครับก็คือเลข905กับ063นี่คือเลขพ่อเฒ่าจารย์ตี ถามว่าตีมาจากไสครับผมคิดว่า905เนี่ยคือน่าจะเป็นอุ้มครับเนาะ อุ้มก็เป็น9ศพก็เป็น0 5ก็คือหมายถึงว่าหานิ้วใช่ครับก็คือประมาณนี้ เราก็เลยตี905 063นี่คือ น่าจะเป็นตัวกลับครับจาก90นะครับกลายเป็น06 3เนี่ยคือเราอาจจะเป็นลักษณะเหมือนซากศพแล้วก็เลยตีประมาณ3ใช่ไหมครับ ไม่แน่ครับพระ1โยม1แล้วก็ซากศพ1แล้วก็เลยตีเป็น3ครับ063นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขของพ่อเฒ่าจารย์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็มี30งวดนี้ก็มี30อีกละเลขยังสิมาออกตัวเก่าแท้ นะครับมันเคยออก903 930มาแล้วนะครับงวดนี้พ่อเฒ่าจารย์ฝันได้063หรือมันจะมาเลขตัวเก่าก็ แต่ก็ไม่แน่ครับเลขกลมๆไม่สามารถคาดเดาได้ครับบางทีถ้าเราเห็นเลขตัวนี้มันอาจจะไม่มาแต่มันอาจจะมาอีกรอบก็ได้ครับเนาะนายกคนที่30เลขอีกยังออก33ครั้งแล้ว เกินไปครับเกินไปจริงๆ ถ้าแน่จริงครับงวดนี้ขออีกสักหนึ่งงวดก็ได้ครับ30เนี่ย30ก็ได้03ก็ได้อะ บนล่างก็ได้ แต่ผมคิดว่านะ เลข วงในหรือเลข หลายๆหม่องครับผมคิดว่าอาจจะเป็นเลขล็อก ก็ได้ครับ เลขอีกอย่างสิมาออกตัวเก่ามันไม่สามารถออกตัวเดิมบ่อยครั้งได้ครับ คนหมุนกับหมุนคนละคน นะครับเนาะแต่ถ้าอยากให้ทุกคนได้โชคครับ ปล่อยเลขไปตามธรรมชาติครับ ผมคิดว่าคนที่ว่าหมุนฉลากยังไงก็ไม่สู้ บ่สู้คนที่ โชคลาภ นะครับเนาะถึงจะหมุนเลขตัวใดได้แต่ว่าคนที่ว่าเขาฝันแม่นคนที่ว่าได้เลขมานี่คือ ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติผมว่า หลายๆคนเนี่ย จะถูกเลขมากกว่า นะครับเนาะ ประมาณนั้นครับ บอกไปเอามาก็ตัวเลขก็มี2หางอย่าลืมไปตามเล่นครับตัวเลขของพ่ออาจารย์905 063เลขของพระอาจารย์ครับส่วนใหญ่คือเราแปลเลขครับไม่แตกต่างจากทุกงวด เราเคยฝันว่า พระนั่งรถแล้วก็เหาะ งวดนั้นครับเลขออก 905 ของปีที่แล้ว งวดนี้พ่อเฒ่าจารย์ก็ฝันแล้วก็ตีเลขก็คือ 950 หรือมันจะมาบ้างงวดนี้ 905 950 งวดนี้ยังมันมาเลยครับ แต่ว่า มันสิมายังดูแท้ 05 นี่ 03 มันก็มาดูแท้นะครับ แต่ว่า 063 นี่คือมันเคยออก 903 930 มาแล้ว งวดนี้ 063 อาจจะมางวดนี้ก็ได้ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับผม เพราะว่า เลขของพ่อเฒ่าจารย์นี่คือส่วนใหญ่ ถ้าไม่มาบนก็มาล่าง ถ้าไม่มาล่างก็ ทั้งสองตัวครับ ผมบ่ได้ไปหาลาวประมาณ 3 งวดแล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าผมไปแล้วไม่เจอสินะ ก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้คุยกัน แต่ว่ามื้อนี้ก็คือ ผมไปนั่งรอลาวตั้งแต่เช้าครับ ไปนั่งรอลาวแต่เช้าเลย เพื่อก็อยากได้ตัวเลขแหละ เพราะว่าผมถาม หลายๆคนครับ ที่ว่าเพิ่นไปบอกมันนำมา ไปบอกมา เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ถืกเลขล่าสุดก็คือ 30 นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าผมไปดักรอเพิ่นครับ แล้วก็ได้เจอ เลขที่พ่อเฒ่าจารย์บอกก็คือมีแค่สองหางเลข 3 ตัว 950 ก็อย่าลืมครับ อาจจะเป็น 6 เนี่ย มันกับตัวเก่าเลยนะ มันออก 605 นะครับเนาะ งวดนี้พ่ออาจารย์ฝันได้ 905 หรือมันจะออกตัวเก่าบ่ มันเคยออก 930 903 งวดนี้พ่ออาจารย์ฝันได้ 063 นะทั้งสองตัวเลยครับ บ่ว่าเลขตัวใดหรืออาจจะมาตัวเก่าก็ได้นะครับเนาะ บางครั้ง กองฉลากเพิ่นอาจจะบ่อยากหมุนก็ได้ อาจจะมาตัวนี้ก็ได้ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมันๆจับเงินก้อนครับ ใหญ่ๆ ทั่วหน้าครับ